คนเลวนะครับมันก็เลวแบบเลวเลวจริงๆนะครับเลวจนไม่สามารถที่จะใช้คำไหนมาสาธยายความเลวของมันได้เลย เหตุการณ์นี้นะครับมันมีพวกไอ้ชั่วอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับก่อเหตุโดยที่มีผู้เคราะห์ร้ายเป็นครอบครัวของคุณหมอ นะครับท้องเรื่องเกิดที่ คอนเนคติคัตสหรัฐอเมริกาปี สองพันเจ็ด นะครับคุณหมอนะครับก็มีชีวิตที่ดีมากๆเลยนะครับมีครอบครัวมีภรรยาอยู่หนึ่งคนมีลูกอยู่สองคน วันหนึ่งนะครับภรรยาของคุณหมอเนี่ยไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วมีไอ้ชั่วเนี่ย ไปเห็นเข้าแล้วก็ตามไป ตามมาจากห้างไปที่ลานจอดรถแล้วก็ตามไปถึงบ้าน แล้วก็วางแผนที่จะบุกชิงทรัพย์ที่บ้านหลังนี้แต่เมื่อก่อเหตุในคืนนั้นนะครับ เขาไม่ได้แค่ชิงทรัพย์ละเหตุการณ์มันเลยเถิดครับเขาจับ คุณหมอมัดมือมัดเท้าแล้วก็ยัดเข้าไปห้องใต้ดิน จับภรรยาคุณหมอข่มขืนแล้วก็เผาบ้านหลังนั้น คุณหมอสามารถหลุดจากการพันธนาการมาได้แล้วก็ออกมาขอความช่วยเหลือสุดท้ายแล้วก็สามารถจับกลุ่มไอ้ชั่วสองตัวนี้ได้เหตุการณ์ลึกๆละเอียดละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในไลฟ์คืนนี้ครับ